นี่แทบจะไม่ใช่ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้ว แทบจะเป็นบ้านผีสิงอันหนึ่งแทบไม่ใช่หนังเรื่องหนึ่งแล้วอะวันนี้ชัดมาดูหนังบ้านผีสิงของดิสนีย์ในระบบ โฟร์ดีเอ็กซ์ อุ้ยเป็นระบบที่ชัดชอบน้อยที่สุดแต่โปสเตอร์สวยที่สุดกว่าทุกระบบพอดูกันไปกันมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนมุมมองของเราจากที่ผมไม่ชอบ โฟร์ดีเอ็กซ์ นะผมรู้สึกว่าบางที โฟร์ดีเอ็กซ์ ก็ถูกทำมาเพื่ออะไรแบบนี้เหมือนกันดิสนีย์ทำมาให้มาดูกันในวันหยุดหรือวันว่างหรือเสาร์อาทิตย์หรืออะไรก็ได้ที่ลูกจะอ้อนบอกแม่จ๋าหนูอยากดูเรื่องนี้แล้วก็พากันมาดู ซึ่งมัน work มากถ้าอยู่ในโรง โฟร์ดีเอ็กซ์ ครับ ภาพสวยมากสวยแบบเออ เฮ้ยดิสนีย์นี่เชื่อละว่าเป็นคนออกแบบเรื่อง Pirates of the Caribbean มางาน production ทุกอย่างคือดีคืออลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่เคยดู Pirates of the Caribbean มาก่อนเนี่ยฉันก็เชื่อว่าทุกคนจะคิดถึงครับ production ดีๆของดิสนีย์แบบนี้ แต่ในเรื่องเนื้อเรื่องนะมันขายเด็กจริงๆ อันนี้ฉันต้องยอมรับตรงๆ ฉันมองว่านี่คือหนังสำหรับครอบครัวจริงๆครับ ใครที่มีลูกดูอะไรแบบไม่ได้น่ากลัวมากจนเกินไปยังอยู่ในขอบเขตที่มันสนุกคุ้มค่าตั๋วก็ต้องเรื่องนี้เลยครับ แล้วก็ฝากด้วยนะกับระบบ โฟร์ดีเอ็กซ์ ครับ ถ้าชัดไม่ได้ระบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ชัดคงไม่อินจริงๆ แต่เนี่ยเหมือนเล่นเครื่องเล่นเลย แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องได้รับอรรถรสและผู้ใหญ่เองก็จะต้องสนุกไปด้วยอย่างแน่นอนครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กับเรื่องนี้เลยนะฮะ บ้านผีสิงของดิสนีย์ HauntedMansion บ้านชวนเฮี้ยน ผีชวนฮา วันนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ โฟร์ดีเอ็กซ์ ครับ